บ็ดโค้งว่ะทุกคน ไม่อยู่เฮ้ยอยู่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  ไม่โดนนะครับแต่ว่า ดูสายเอ็นครับแล้วก็ดูเบ็ดครับผม สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้อยู่กับผมนะครับกิมแล้วคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมากู้เบ็ดตอนเช้านะผมซึ่งผมก็ได้ใส่เอาไว้นะผมประมาณสิบกว่าคันนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเบ็ดสิบกว่าคันนี้จะหมานหรือเปล่านะครับผม ก็จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมา ดูเบ็ดอันแรกครับอันแรกก็ไม่โดนนะผมเหยื่อหมดนะครับผม โอเค ส่วนมาคันนี้ครับ คันนี้ก็ไม่น่าจะมีลุ้นนะครับนี่ เหยื่อก็หมดนะครับผมคันนี้โอ้โห แถวนี้เหยื่อหมดนะครับผม เบ็ดสิบกว่าคันประมาณสิบสอง สิบสามคันนี่นะครับผม มาดูเบ็ดตัวนี้กันครับ ตัวนี้ก็เหยื่อหมดเหมือนกันนะครับผม ไม่โดนครับผม พลาดครับพลาดพลาด <coughs> เดี๋ยวปักไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ ไม่รีบร้อนเฮ้ยทุกคนคันนี้คันนี้ คันนี้ดูรู้สึกว่าเหมือนจะโดนปลาหรือเปล่า โอ้ไม่โดนมันทุกคน โอ้โห น่าจะมีปลามากินนะครับเนี่ย แต่ว่าเหยื่อหมดทุกคันนะ เหยื่อหมดทุกคันนี่ คันนี้ก็ไม่โดนนี่ เหยื่อหมดอีกแล้ว ไม่โดนเลยทุกคน มาดูเบ็ดคันนี้กันครับผม เบ็ดคันนี้ก็น่าจะเหยื่อหมดนะครับเนี่ย โอ้ปลาตองทุกคน โดนปลาตองว่ะ โอ้ แต่ว่าตายไปแล้วนะครับผม โอ้สวยๆนะครับเนี่ย เหยื่อเขียดทำงานครับผม เอาแล้วครับแต้มแรกของเรา เป็นปลาตองนะครับผม น่าจะเพิ่งตายใหม่ๆนะครับเนี่ย โอเคครับแต้มแรกครับนี่ เดี๋ยวไปดูเบ็ดอื่นกันต่อครับผม เบ็ดคันนี้ก็ไม่โดนครับเหยื่อก็เหลือนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้นะครับโอ้ทุกคนมาดูเบ็ดคันนี้ครับ เบ็ดคันนี้สายเอ็นขึ้นมาข้างบนเลยครับผม ไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงนะครับนี่ เบ็ดคันนี้นะไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าเหยื่อหมด เดี๋ยวจะปักทิ้งไว้นะผม พวกก็ไม่มีใครมาใส่อยู่แล้วมีแต่ผมมาใส่นะครับ มาดูเบ็ดคันนี้ครับผมคันนี้ก็เหยื่อ ยัง วิ่ง เหมือนเดิมนะผม ก็จะใส่ทิ้งไว้นะครับ คันนี้ก็เหยื่อก็เหลือครับนี่ คันข้างหน้านี้ ก็โอ้ทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน โอ้ไม่โดนครับแต่นะครับผม แต่นะครับ ดูครับผมทุกคน ไม่โดนนะครับแต่ว่า ดูสายเอ็นครับแล้วก็ดูเบ็ดครับผม ง้างเลยนะครับนี่ โอ้ เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะครับ โอ้ โอเคทุกคนก็เมื่อกี้ดูเบ็ดตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเบ็ดคันสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดคันสุดท้ายกันนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะมี อีกหนึ่งแต้มมาให้เราไหมครับ แต่ว่านี่ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วเป็นปลาตองนะครับผม ขนาดตัวถือว่าสวยนะครับ โอเคเลยแหละ นี่ครับผม โอเคเดี๋ยว ไปดูเบ็ดคันสุดท้ายกันครับผม โอ้ยทุกคนทุกคน คันเบ็ดโค้งว่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ นี่นี่ ไม่อยู่เฮ้ยอยู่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  ปลาช่อนครับปลาช่อนปลาช่อนนี่ครับ จุดโอ้ เดี๋ยวปลาช่อนมาแล้วครับผม โอ้โอเคครับแต้มสองนะครับนี่ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปรวบรวมผลงานกันครับผม ไป โอเคทุกคนนี่ก็คือผลงานนะครับผมได้มาสองตัวเป็นปลาตองแล้วก็ปลาช่อนนะครับผม ก็เบ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองคันนี่นะผมถือว่าหมานอยู่นะครับผมเหยื่อเขียนนะครับกลคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามากู้เบ็ดต่อเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ